สวัสดีครับ มาพบพ้อกับ ช่องบ่าวแน๊กเกษตรเลี้ยงชีพนะครับ มื้อนี้จะเป็นคลิปยาวจักหน้อยนะครับนะจะพามาเบิ่งบ่อเลี้ยงปลาหมูนะครับ เราจะขยายพันธุ์ในบ่อดินนะครับ นี่ครับจะเป็นบ่อปลาหมู ขนาดก็กว้าง เจ็ดเมตรนะครับ ยาว สิบห้าเมตร สำหรับเพาะพันธุ์ นะครับ บ่อดินนะครับ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด บ่อนะครับ อยู่นี่ บ่อนี้ลูกจะเยอะมากครับ เพราะว่ามีน้ำลงนะครับ น้ำใหม่เข้าน้ำเก่าออกนะครับ นี่จะเป็นท่อปล่อยน้ำออกนะครับ น้ำก็จะเข้าตรงนั้นครับผม นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้อาหารเบิ้งนะครับว่า ยัง มีหลายบ่อนะครับ เดี๋ยวหว่านอาหารให้ดูนะครับ นี่จะเป็นอาหารนะครับ อาหารปลาดุก ไก่ก็ดีดีขวางขวางพี่น้องเลย นี่ครับ อาหารปลาดุกจะเป็นอาหารเขา มาลองดู ภาพจะบ่นิ่งจักน้อยนะครับ เพราะว่า มือใหม่ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่นะครับ มันจะมีปลาตะเพียนน้ำนะครับ ปลาขาวตะเพียน ลูกปลาหมูนะครับ ลูกปลาหมูก็จะมีเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกปลาหมู ครับ ผู้ใดว่าขยายพันธุ์เลี้ยงบ่ได้นี่เบิ่งเอานะครับ นี่ครับปลาหมู ปลาตะเพียนก็เยอะมากเลย นะครับ เลี้ยงน้ำกันได้ครับ แต่ว่าแยกได้ก็ดี เพราะมันจะไปแย่งอาหารนะครับ แย่งอาหารปลาหมูเฮานะครับ บ่อขนาดนี้ก็ลงได้เป็นหมื่นโตนะครับ นะว่านให้เบิ่งอีกนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาดูใกล้ๆนะครับ นี่จะมีปลาตะเพียนน้ำนะครับ จะเป็นตัวเล็กๆนะครับสำหรับปลาหมูลูกปลาหมูนะครับ ปลาในนี่ก็ประมาณ เกือบแสนตัวครับ นี่นะครับ จะเป็นลูกเขานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งจะ เห็นไหมครับพี่น้องพุ่น เหมือนปลาลอกคอกนะครับ นี่จะเป็นลูกปลาหมู นี่นะครับ ลูกตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งขยายพันธุ์นะครับ จากบ่อนี่นะครับ แม่พันธุ์เขาจะอยู่บ่อนี่นะครับ บางตัวผมก็แยกมาอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ แม่พันธุ์เขาจะบ่ค่อยขึ้นมา นี่จะเป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ จะนิ่งมากเลย เพราะว่าเขาอาศัยอยู่ในท่อครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ลูกปลาหมูน้อยนะครับ ซึ่งไซส์นี้ก็สิอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ ลูกมันนะครับ สำหรับผู้ใดอยากสนใจสอบถามข้อมูลก็สอบถามได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ บ่าวแน๊กเกษตรเลี้ยงชีพนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด นะครับ กันติกาฟาร์มครับ สนใจเข้ามาเบิ่งได้นะครับ อยู่บ้าน ประดูนะครับ ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำครับ จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ก็ขอ จบคลิปไว้นะครับ มื้อนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีกหลายๆนะครับ วิธีการเลี้ยง นะครับ ขอบคุณครับ